สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูปูก็มาแนะนำไฟล์สลิปเงินเดือนฝ่ายประจำนะคะ ก็เป็น ไฟล์เดิมที่เคยแจกไป นานแล้วนะคะ นี่ไฟล์นะคะก็คลิปสอนนะคะก็จะแปะอยู่ ที่ ชีตข้อมูลพื้นฐานนะคะ ส่วนที่ชื่อหน่วยงานนะคะ ก็ หน่วยงานก็กรอกไปได้เลยนะคะ ที่อยู่นะคะ ชื่อเจ้าหน้าที่ผู้จัดทำสลิปนะคะตำแหน่งนะคะ ส่วนประจำเดือนหน่วยงานก็สามารถคลิกเลือกตัวกรองได้นะคะ หรือว่าถ้าใครใช้รุ่น 365 ครูปูก็จะกรอก keyword สั้นๆ เช่นกรกฎาประมาณนี้นะคะ ก็คลิกตัวกรองนะคะส่วนที่พศก็ไปเปลี่ยนเองเนาะนะคะก็คลิกข้อมูลพื้นฐาน ต่อไปก็เป็นชีตฐานข้อมูลเงินเดือนนะคะ ก็ ตัวอย่างแล้วก็กรอกนะ เช่น ก็เป็นคนที่หนึ่งนะคะ คนที่สอง เป็นชื่อ มนทันนะคะ ตำแหน่งเจ้าพนักงาน ธุรการ สังกัด สำนักปลัด ที่ไปนะคะ เงินเดือน 15630ค่ะ เงินเพิ่มไม่มีนะคะ รายการหัก ก็เป็น หักสหกรณ์ส่วนที่เป็นรายการหัก พวกนี้ก็หน่วยงานแทนค่าไปเป็นของตัวเองนะคะ นะก็เพิ่มให้นะคะ ก็มาดูที่ช่องรายการหักนะคะ ก็เพิ่มตามช่องไปได้เลย เพราะช่องก็น่าจะคิดว่าน่าจะพอค่ะ <laughs> เราก็ไปกรอกตามจำนวนที่ เราหักนะคะ ก็แทนค่าเลยพิมพ์ไปได้เลยพวกนี้เนาะเมื่อพิมพ์ปุ๊บเดี๋ยวสูตรมันจะวิ่งไปที่ข้อมูลฐานนะคะ เราคนที่สองก็มีหักสหกรณ์กรม ค่ะ 3,000 บาท ค่ะหักเงินกู้กรุงไทย 8,600 บาทค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะทำสลิปเงินเดือนนะคะ ก็ เงินสลิปเงินเดือนนะคะ เราก็จะถ้าเกิดว่าเรามีย้อนหลังก็ให้บันทึกไฟล์แยกเป็นเดือนๆเนาะนะคะ ทีนี้เราก็จะทำสลิปแล้วก็คลิกไปที่ชีตสลิปเงินเดือนนะคะ แล้วที่ช่องนี้นะคะ มันก็จะเป็นลำดับที่แล้วก็จะกำหนดว่ามีพนักงานอยู่ทั้งหมดกี่คนนะคะ ที่สลิปเงินเดือนเราก็ไปดู เช่นเราจะเอา คนที่สองเราก็กรอกไปเลยว่าเป็นคนที่สองค่ะ ก็เป็นรายการของ คนที่สองมาสำนักนะคะประจำเดือนนะคะเราก็ไปเลือก แล้วก็เป็นรายการ ส่วนหน้านี้นะคะที่เป็น ตราของหน่วยงานเนาะก็ไปแทรกเป็นรูปแบบรูปภาพ ส่วนด้านล่างก็จะปรับจากของเดิมนิดนึง เช่น ก็เป็นภาพเนาะเอา delete ทิ้งก่อนนะคะ ทีนี้เราจะให้มีเป็นแบบลายน้ำแต่ไม่ต้องไปแทรกเหมือนรุ่นก่อนแล้ว ก็คิดว่าทำง่ายๆ ก็มาคลิกคัดลอกนะคะแล้วก็มาวาง วางธรรมดานะคะ แล้วเราก็ขยายหน้าตา ขยาย เราก็คลิกขวาที่จัดรูปแบบนะคะที่รูปภาพ เรามาดูที่สีรูปภาพนะคะเรามาแก้ไขรูปภาพ เรามาดูก่อนความเข้มนะคะไม่เอานี่เรามาที่ความโปร่งใสค่ะทุกทีความโปร่งใสก็เหมือนกับการชะล้างนะคะ ถ้าใครจะลดความเข้มก็ไปลดค่ะเอาเราจะให้เห็นประมาณนี้ แล้วก็เลือกที่ความโปร่งใสของรูปภาพนะคะ ให้หน่วยงานคลิกขวาที่จัดรูปแบบนะคะคลิกไปที่รูปภาพค่ะแล้วก็คลิกมาที่ความโปร่งใสค่ะคลิก แล้วเราก็จะเอาให้มันแล้วแต่เราเนาะก็คิดว่าถ้าลักษณะชะล้างก็น่าจะตัวหลังสุดนะคะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ลากไปเลยนะคะแล้วที่กำหนดนะคะ เราก็คลิกขวาแล้วก็ให้เลือกเป็นย้ายไปหลังสุดนะคะเราย้ายไปหลังสุด แล้วก็เราจะปรับจะขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่หน่วยงานเลย ตามความสวยงามของหน่วยงานนะคะก็ไม่ต้องไปแทรกแบบรูปภาพเหมือนรุ่นก่อนแล้วก็คิดว่าทำง่ายๆก็พอนะคะก็ประมาณนี้ ทีนี้เราต้องการให้มันแสดงรายการเฉพาะที่โชว์อยู่เนาะไม่ต้องการให้เอาพวกอย่างอื่น แล้วก็คลิกตัวกรองเป็นแสดงค่ะ กดตกลงนะคะเราก็จะได้สลิปเงินเดือนนะคะระบบก็ออกมาค่ะ ส่วนด้านหน้าก็มาจากหน้าจอแล้วก็ Ctrl P ไปนะคะอันนี้ก็จัดรูปแบบตามสวยงามได้นะคะ แล้วก็ถ้าคืนค่าเราก็คลิกตัวกรองเลือกเป็นทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าใคร ก็อยากจะเห็นทุกอย่างก็ถ้าเราจะไม่เลือกแสดงเราก็ คลุมนะคะ คลิกแล้วก็ซ่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ค่ะ ต่อไปถ้าเป็นแบบค้นหารายชื่อก็มีอีกชีตหนึ่งก็สลิปแหละเหมือนกัน ถ้าเราจะสั่งพิมพ์ เราก็กดพิมพ์ นะคะ แล้วก็ โอเคประมาณนี้นะคะ ต่อมาหน้านี้ก็เหมือนกันค้นหารายชื่อนะคะ เราก็ไปที่ชีตข้อมูลพื้น ฐานข้อมูล ก็ไป Copy จากรายชื่อก็ได้หลายแบบนะคะ แล้วก็คลิก ค้นหา วางแบบ 1 2 3 นะคะมันก็จะมาจากรายชื่อ ส่วนที่การจัดรูปแบบก็ เหมือนตัวแรก เราก็คลิกเป็นแสดง แล้วก็กดตกลงนะคะ ก็จะเจอรายการที่เฉพาะ ที่เป็นรายการรายได้รายค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนที่เราต้องการให้มันเห็นค่ะ แล้วเราก็ Ctrl P พิมพ์ไปนะคะ หรือว่ามากด Ctrl P พิมพ์ไปนะคะ แล้วเราก็คลิกตัวกรอง เลือกเป็นทั้งหมดคืนค่านะ เราก็จะได้สลิป รูปแบบเราก็ไปจัดตามความสวยงาม ประมาณนี้ค่ะ ลองดูว่าเผื่อว่าเป็นประโยชน์กับพวกเราก็ ถ้าเป็นคนที่หนึ่งเราก็กรอกเป็น คนที่หนึ่งก็จะขึ้นรายการคนที่หนึ่งแล้วก็สั่งพิมพ์ไปค่ะ ก็คิดว่าน่าจะใช้กันได้เนาะสลิปเงินเดือนนะคะสวัสดี